ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ น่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 ทำตีลูกเสือทำเปิ้นทำเปิ้นทำเป็นเพลอมาแตะเอื้อมมือยาวๆเอายุ่งยามเยอะแยะ น้องกลัวมือกาวเพราะขี้เกียจมาแกะทำซึมระทือไม่อือไม่แอะเพ้อแผลทำเซเอาเสน่ห์มาแตะยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ น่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 ทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงลางคิดจะหม่ำเชียวแล ทำมือทำไม เอาบอกไปแบแบ ชักชวนชมกรุง ตบยุงบอกแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละเพ้อแผลหอมฟอดละมือกอดลืมแกะยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ นั่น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  ทำตาหวานช่ำจ้องมองล่วงลาง คิดจะหม่ำเชียวแล ทำมือทำไม เอาบอกไปแบแบ ชักชวนชมกรุง ตบยุงบอกแปะที่แรกก็ยังนั่งห่างเราแหละเออแผลหอมฟอดละมือกอดลืมแกะยู ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิด นั่นแหละ ขอบคุณค่ะ
ลีลาดีจังเลย
ขอบคุณค่ะ
เสียงก็ดีด้วย แต่อยากจะให้ไม่เพี้ยนเลย <laughs> นะคะ แล้วก็ขออนุญาตในฐานะที่ครูปิ๋มถนัดเรื่องเต้น น้องเต้นคล่อมจังหวะเบาๆด้วยนะคะ ยังเต้นเต้นไม่ถูกจังหวะ แล้วก็แล้วก็ร้องยังเพี้ยนอยู่เนาะเป็นกำลังใจให้ค่ะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเรียกว่านะครับงานเต็มเลยทีเดียว